สำหรับวันนี้นะครับ ก็ออกมาดูสวนตอนกลางคืนครับ กลางวันก็ ไม่ค่อยว่างครับ เมื่อวานมาดูรอบหนึ่งแล้วครับ น้ำท่วมโรงเรือน นี่คือระดับน้ำครับ ที่ตั้งโรงเรือน เมื่อวานน้ำท่วมนะครับ ก็ไปดูเมล่อนข้างใน สภาพยัง ตายหรือยัง <laughs> เหลืองตายหรือยังเนาะ ผมทำใจไว้ละ คงไม่น่าจะรอด ครับสภาพก็คือน้ำแฉะนะครับ น้ำลดลงนิดนึงครับ แต่ว่าก็ก็ยัง ยังดูดีอยู่ครับ ยังดูดีอยู่ อันนี้เป็นไข่ทองคำนะครับ กำลังจะได้เวลา ไว้แขนงสำหรับผสมเกสร นะครับ นี่คือแขนงข้อที่เก้า อ้าวมีแมงปอเข้ามาได้ยังไง เป็นโรงขังแมลงซะแล้ว <coughs> กับกำลังสวยๆวิธีทำนะครับที่ผมเลือกทำ ที่ทำได้นะครับณเวลานี้ก็คืองดการให้น้ำเพราะว่าน้ำขังพื้นอยู่แล้ว น้ำยังไม่ท่วมถึงโคนมากนะครับ เมื่อวานที่มาดูก็ ครึ่งนะครับท่วมไปประมาณครึ่งถุง วันนี้ลดลงนะครับ แต่ว่าฝนก็ยังตกทุกวัน วันนี้ก็ตกหนักมากไม่แน่ว่าพรุ่งนี้น้ำอาจจะขึ้นมาอีกรอบละลอก ก็อ่ะลุ้นต่อไป นะครับเขาไม่ตาย เราก็คงจะได้เห็นผลผลิต อันนี้ก็คือวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับที่ผมพอจะทำได้นะตอนนี้ ก็คืองดการให้น้ำ ครับดู ดูดินก็ ไม่ถึงกับเปียกมากนะครับ ก็ได้ความชื้นจาก จากข้างล่างนะครับ ขนาดหญ้าที่ถอนยังไม่ตายเลยเนี่ย มีน้ำอยู่ เนี่ย ตอนนี้ฝนก็ตกมาอีกแล้ว ตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้วครับ เพิ่งกลับ นะครับ กลางวันดูแลร้านนะครับ ช่วงนี้ ก็จะมาทำสวนตอนกลางคืนตั้งระบบทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าระบบดียังไงคนก็ต้องดูแลจัดการอยู่ดีนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม